มาดูคันที่สอง เอาละทำท่าจะเอียงอีกแล้ว โดนต้นไม้บีบ เพื่อนบอกให้ไปเลยฮะ เป็นร่องนะฮะลงมาเป็นร่องตัว V ครับ This is the V Gallery. Target time 50 minutes. This is a light car category. Light car เริ่มสนุกแล้วนะครับ ขึ้นเนินมา เอ้าโหย เอาละแล้ววนขึ้นมา ทีนี้ตั้งถังหลอยถอยหลังอีก อันตรายนะครับเราต้องอยู่ห่างๆต้องกะให้ถูกฮะ ไปป้าย7นะครับ ถ้าเราลงป้าย7ก็จะเป็นร่องนะฮะ He go to the seven. The place is number 7 แล้วก็มีต้นไม้ บีบอยู่ นั่น ลง นั่นฮะดิน เอาละจะพลิกไหมเกือบไม่พลิกครับไม่พลิกครับ เอาโหยมันครับ เอาไปได้ครับ เอาละนี่ ไหลคอนะครับลงเนินนะฮะ แล้วลงบ่อนะครับ ถือว่ายากพอสมควรทีเดียวนะฮะ ลงไปมันอาจจะพลิกได้นะครับ อาจจะพลิกได้ Very steep, steep bank.
เอาเราขึ้นไปได้แล้วฮะ เวลา 15 นาทีนะครับ Target time 15 minutes โอ้ยเกือบพลิกนะครับ เกือบพลิก เรียกความตื่นเต้นแล้วนะเอาละ เรียกความตื่นเต้นอีกแล้วนะ ถอยขึ้นมาได้ฮะแก้ได้ เอาละแค่นี้เองฮะแล้วก็เข้าไป แล้วก็กดเวลาเอาละนักแข่งทุกคนเขาเข้าใจแล้วนะครับ All competitor now they understand it what to do ขึ้นมาข้างบนเลยนะ ขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ เอาละขึ้นมาข้างบนไม่ได้ผิดกติกานะฮะนะ โอ้โห หนองปลือครับ หมายเลข15เสียงพังอะไรพังฮะ โอ้ยหวาดเสียวฮะผู้ชมหนีกันกระจายเมื่อกี้นี้ณัฐพงษ์บุญวงศ์ครับคนขับฮะกับพีรพงษ์ดาวเรือง เอาอย่างนี้ดีกว่า อะไรเพื่อนบอกพอแล้วฮะแสดงว่าพังครับ
ใช่เฟืองมันพังดังแล้ว
แสดงว่าเพลาแตกครับ
ใช่เฟืองกระเพราแหละ
ไม่เฟืองก็เพลาฮะเสียงผู้ชมบอก ลงมติครับ เสียงมติเอกฉันท์ครับ แล้วก็รู้สึกเพื่อนๆบอกเหมือนจะยอมนะ117นะ
มาแล้วครับ มาดีครับ เวลาเพิ่ง1 นาทีกว่าๆครับปัดเข้าป้าย7 แล้วครับ
Hardcore
ตอนนี้กำลังจะลง แอ่งป้าย7นะครับ ลงดีไหมครับ เอาแล้วครับ ไปต่อครับดันต่อครับ โอ้โห กลับมาได้ครับ
สวยงามเหลือเกินฮะ117ครับ สนุกฮะไลท์คอสนุกฮะตอนนี้ในเอเซนี้ ก็จะเป็น หลุมดักฮะต้องใช้ทักษะออฟโรดครับ Very challenging for light core category ลงไปในร่องตัววีฮะ นี่ที่ดูวีกาลี วีกาลี เอาละกระโจนขึ้นไปพลิกแล้วพลิกแล้วครับพลิกแล้วครับพลิกแล้วฮะพลิกแล้ว พลิกแล้วครับ พลิกแล้วฮะ ยังสู้อยู่นะครับ ไม่ได้ยอมแพ้นะ เพื่อนบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เป็นคันที่ 3นะ ที่3ของ hardcore ครับ This is a hardcore category หนึ่งคันที่ 3 นะ ของรุ่น hardcore ครับ เดี๋ยวเราดู ในรุ่น light core ครับ หมายเลข3เบ็ดจ้ำวัยรุ่นลงตรวจกับเจ๋งเล็กเก้ครับ 91 อินเจ็ตวัยรุ่นลงตรวจฮะ กำลังพลาดอยู่ฮะ เพื่อนบอกให้ใจเย็นนะซุ้มบางไพร 91 อินเจ็ตวัยรุ่นลงตรวจซุ้มบางไพรหมูหวานช็อปกรีเทพตู้เชื่อมบ้านสวนริมคลองหมีบางใหญ่ปอนเชียงใหม่สันติอะไหล่ยนต์ตีมอเตอร์สปอร์ตโป้โบออโต้พาร์ทครับ นี่คือทีมรถยนต์หมายเลข31นะ This is the car number 31st นี่เป็นรุ่น light core ครับ This is the light core category ซุ้มบางไพรฮะ แก้ไขครับบอสช็อตแก้ไข ช็อตแก้ไขฮะ บอกสตาร์ทแล้วถอยครับ เพื่อนบอกสตาร์ทแล้วถอยฮะ แก้ไขครับ ช็อตแก้ไขฮะ แก้ไขได้แล้วครับ หมายเลข97ครับ หมายเลข97วัฒนาพึ่งสัตว์ครับประวิตร เที่ยวทีฮะ แท็กซี่เซอร์วิส 4x4 ครับ แท็กซี่เซอร์วิส สวัยรีสอร์ทประทูซิ่งเจ๊จุ๋ม ไม้ด่างพัทยาเพชรดอก มาดูกัน ตอนนี้กำลังลงไปเล่นน้ำครับ เสียจังหวะครับ เสียจังหวะลงน้ำฮะ ลงน้ำครับ กำลังลงน้ำฮะ ลงน้ำโอ้ยคว่ำเลยนะฮะ คว่ำแล้วฮะ น้ำลึกนะฮะ ได้นะ
สู้ครับตอนนี้สู้ครับ ด้วยการวิ่งช่วยตัวเองครับให้ รถ ตั้งขึ้นมาครับ เอาแล้วครับ ยังนิ่งอยู่ครับ
นี่เป็นความตื่นเต้นนะอันนี้หมายเลข11นะคะ number 11 โจ้เพื่อนแชมป์ กำลังจะได้ฮะ
เอาแล้วครับสู้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ
ได้แล้วครับได้แล้วฮะ
มาแล้วลงไปแล้วครับมาแล้วครับกลับมาได้ครับ
เอาละขึ้นมาแล้วโจ้เพื่อนแชมป์ นอนลงไปอีกแล้ว ลงไปนอนพิงอีกแล้วฮะ
ลง เอาไงเอาอาจจะดึงงี้ลงเอาดึงเว้นเลย เว้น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 ก่อนวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว
เครื่องอะไรก็ได้
ขึ้นไป
วิ่งอะไรก็ได้
วิ่งไปก่อนวิ่งก่อนอ้าว ตัดเครื่อง
เอาละขึ้นมาได้แล้วนะครับหมายเลข40ณัฐพลบุญวงศ์ครับ ณัฐพลบุญวงศ์พีรพงษ์ดาวเรืองหนองปลือออฟโรดครับ มาอีกแล้ว ตรงนั้นเป็นตะพักเลยนะฮะ เสียงเฮครับ แกลากสายมาแล้วฮะ มาแล้วฮะ มาวินครับ ใช้วินเลยนะฮะ แกก็จะวินเลยนะครับ เดี๋ยวไม่รู้เบอร์อะไร รุ่น Pro Open ท้องถิ่นครับ This is a Pro Local Pro Open the local Pro Open ขวามาขวามา ลงฮะลงไปที่เดิมนี่แหละ เพราะว่าไม่งั้นพลิกฮะแต่ว่าเดี๋ยวหัวทิ่มแน่เลย บอกทุกคันนะหัวทิ่มดูแล้วน่าจะทิ่มฮะเพราะว่ามันเป็นตะพัก เป็นหน้าผาลงไปเลยฮะ เป็นหน้าผานี่นะฮะที่ล้อที่กำลัง เหยียบอยู่นะครับ ล้อกำลังเหยียบแล้วลงไปมันจะวูบลงไปพร้อมที่จะพลิกให้มันเสียวไว้นะฮะ นี่เป็นคันสุดท้ายนะครับของ ในรุ่นนี้ฮะรุ่น Pro Open ท้องถิ่น บอกอย่าตกใจ ไม่ได้ตกใจมันไม่มองไม่เห็นครับ จริงๆแล้วอ่ะมันมองไม่เห็นแต่เขาก็ค่อยปล่อยเบรกค่อยๆหย่อนลงมาดีๆฮะ อ้าวละเสียง ได้นะครับอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้นะ มาแล้วครับเฮครับมีเสียงเฮแล้วนะ มาแล้วอ้าวเกือบพลิกครับ เกือบพลิกครับ มีเสียงวีดวายกระตู้ฮูกันหมายเลข68ครับ หมายเลข68ฮะ ขึ้นไปโน่นแล้วแล้วก็ไปวนลงมา หมายเลข68ภาคินจันทร์พฤกษาครับ จากกระ พงหินฮกครับวิทเลสซิ่งโชคบอสติกครับ ไปดูวิทเลสซิ่งโชคครับ ก็อดีต แชมป์10 เซียนนะฮะ หมายเลข68เอาลงเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้โห จมแล้วนะฮะจมไปแล้วครับมิดแล้วฮะ ดูที่ออกมายัง ผิดลายครับ 72 ครับ car number 72 ฮะ 72 ภูลินวลินลักษ์กับเวบูบวันคนไร้บ้านออฟโรด 4x4 ครับมาแล้วคนไร้บ้าน คนไร้บ้านนะ เอาละคนไร้บ้าน จมน้ำอีกแล้วนะ คนไร้บ้านครับ จะสู้ไหม จะวินสู้ฮะ ยังฮะหัวใจ hardcore ครับ เอาละขึ้นมาแล้วฮะขึ้นมาแล้วไม่ได้มีอะไรครับ ทีนี้ก็จะ เข้าร่องยาวฮะ They become very very long narrow V gully ร่องตัว V แคบนะครับ ร่องตัว V แคบ หมายเลข 29 อาคาร number 29 ศักดานนครแอนธนกรพัฒน์ เจียงวิเชียนมังคิเรส ทีมมังคิเรสช่างยักษ์เซอร์วิส พุทธยูสคา ก็มาเข้าตรงนี้ฮะ เราก็จะเจอต้นไม้ดักนะครับ ตากล้องมาดักมันบานเลยนั่นนั่นพลิกซะเลยเอาตรงหน้าผมนี่เลยนะ นั่น นั่น เอาละ เพื่อนบอกเบาเบาเบาฮะ นอนซะแล้ว ลงไปนอนซะแล้ว แชมป์10เซียน4สมัยครับ ศิลวิทย์มูลีครับ แชมป์10เซียน4สมัยนะฮะ ใช้ยกครับ แชมป์10เซียน4สมัยนะครับราชา The King of Road ฮะ Super Open King of Road Open of Thailand นะฮะ กำลังดึงเชือกเพื่อแก้ไขเหตุการณ์ครับ ต้องด้านข้างนะต้องใช้ด้านข้างครับ ต้องใช้ด้านข้าง You see the former champion four time in Super Open category นี่นะ พลาด บอ สุดท้ายนะครับ ทำได้ดีนะ ยัง have the time 15 minutes นะ target time 15 minutes 15 นาทีนะครับ target time ฮะ ยังมีโอกาสอยู่เยอะครับ ยังมีเวลาเยอะนะครับ ท่านผู้ชมฮะเวลาเยอะนะฮะต้องไม่หล่นนะเนี่ยแต่ระดับนี้ไม่มีการหล่นนะสมศักดิ์มูลนิธิไปชี้แล้วครับอันนั้นก็คือราชาแห่งถ้วยรางวัลในเมืองไทยครับออฟโรดที่มีเยอะที่สุด ก็กำลังแก้ไขอยู่นะครับ เอาละใช้ดึง เอาเชือกไปพาดกับยางนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ดันลงมา ก็มีโอกาสได้อยู่แล้วฮะ อย่างนี้มีโอกาสได้อยู่แล้วครับ ดึงทิศทางนี้ โอ้ตื่นเต้น very exciting นะ This is very exciting of the king of the champion Super Open in Thailand นะ Super Open category he is the four time champion เดี๋ยวกองเชียร์สั่งหน้าดูเลย แต่ว่า co-driver นี่เหนื่อยนะเป่าปากแล้วนะฮะ co-driver นี่เป่าปากแล้วนะ ขึ้นมาได้เองแล้วนะครับ โอ้โห เสียงกรี๊ดครับ เสียงกรี๊ดนะ เหมือนจะขึ้นมาได้เองแล้วนะ ให้รู้ซะบ้าง เอาล่ะ ก็มีสองอย่าง ไม่ล้มอีกครั้งหนึ่งก็ขึ้นแล้วฮะ นี่คือสุดยอดจอมยุทธสี่ครั้งนะแชมเปี้ยนนะ four time former champion Magnificent Ten เกือบได้นะครับ แต่ก็ยังไม่สิ้นสุดนะ การบู๊ก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับ ยังไม่มีการยอมแพ้ฮะ วินดึงไม่ออกหรือไง เจ้าภาพนะฮะศิลวิทย์มูลินี่ครั้งนี้ ในสนามเขาเอง ได้แล้ว แข็งแรงนะครับ